ขึ้น ขึ้น แตะ
เพียงครั้งเดียวที่พี่เกี่ยวนวลน้อง หากพี่หวังปองก็นับเป็นวาสนา พี่อยู่เมืองกรุง งามฟงเป็นถิ่นดารา น้องเป็นชาวเขาชาวป่า พี่หรือจะมาสนใจ พี่บอกว่า
ค้างไว้ก่อนนะคะ นิ่งไว้ค่ะที่รัก นิ่งไว้ค่ะ เดี๋ยวมันจะเป็นรอบต่อไปต่อเลยนะคะ ถูกต้องเลย เก่งมาก อะไรนะ คนนั้น คนนั้นนะ อะไรนะ คนนั้นอะ คนนั้นอะไรอะ คนนั้นนะ ซูมก่อน นี่ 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 ใครอะ อะไรอะ อะไรอะ อยู่ดีวางกระเป๋าอะ แล้วอะไรอะ งงมาก เกิดอาการคันไม้คันมือเหรอ หรือยังไง
อยากจะเข้าด้วยอะไรด้วย
เออ เอากระเป๋าวางก่อนไหม เออ เอาสิ อ่ะ อยู่ดีเดินเข้ามาแล้วก็เข้าทีมเลยอะ สวัสดีค่ะคุณแม่ เอาเลยไหมคะ นู่นเข้าไปแล้วค่ะ คุณสมคิดนะคะ
วันเดินหน้าน้อยสารวันเออ เดินหน้าแล้วหาคนแน่น้อยคอยผู้สาวน้อยน้อยหน้าเข้าไปลำไปแต่หากคนน้องก็ต้องให้ว่าหาจะบ่พอ